สำหรับเพื่อนๆที่อยากสนับสนุนคลิปวิดีโอของ NingSiri Crochet สามารถอุดหนุนสินค้าของเราได้ที่ ningsiri ดอท คอม สแลช ช็อป ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหนิงก็จะชวนเพื่อนๆนะคะ มาถักกระเป๋าด้วยไหมผ้ายืดกันนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้นะคะก็เป็นไหมผ้ายืดนะคะ เส้น สามสิบ มิลนะคะ จะเป็นเส้นใหญ่อย่างนี้ แล้วก็จะเป็นม้วนกลมๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีเข็ม แปด มิลค่ะ กรรไกรนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการถักเลยนะคะ เริ่มด้วยการพันไหมมาที่นิ้วแบบนี้นะคะ แล้วก็วัด ให้เขาอยู่ประมาณ หนึ่งช่วงของตัวเข็มนะคะ บิดให้ด้านสั้นนะคะ อยู่ข้างบน ทีนี้นะคะ พาดเข็มอย่างนี้นะคะ เกี่ยวไหมจิ้มลงไปในห่วงค่ะ เกี่ยวไหมลอดมานะคะ ต่อมาค่ะ เกี่ยวไหมรวบสองห่วง ดึงนะคะ ทีนี้นะคะ เราก็จะถักโซ่นะคะ อีกสองหลัก หนึ่ง สอง แบบนี้ค่ะ ต้องมีขั้นลายด้วยนะคะ พอดีหนิงลืม ลืมบอกไป แล้วก็ตัวขั้นลายเนี่ยค่ะ ถ้าไม่มีนะคะ ใช้ไหมสีอื่นคาดไว้แบบนี้ก็ได้นะคะ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่า เออ เราจะต้องมาจบตรงนี้อะไรเงี้ยนะคะ ต่อมาค่ะ ถักพอหนึ่งคอนะคะ ไปอีกเก้าหลักรวมกับตัวที่เป็นโซ่นะคะ เมื่อกี้ล็อกก็คือนับเป็นโซ่หนึ่งหลัก สองหลัก สามหลักแบบนี้นะคะ อันนี้ก็นับรวมตัวนี้ด้วยเป็นสิบหลักนั่นเองค่ะ พันหัวเข็มนะคะ จิ้มลงไป เกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะ มีสามห่วงนะคะ รวบทีละสอง พันหัวเข็ม จิ้มลงไป เกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะ รวบทีละสอง อุ๊ หลุดนะคะ ไม่เป็นไร แบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง สามละ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะคะ ดึงขึ้นมายาวๆก่อนนะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เสร็จแล้วเนี่ยใช้นิ้วโป้งนะคะ ข้างขวา จับงานไว้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ดึงปลายไหมอะค่ะ เข้าหาตัวเรา เขาจะชิดกันมาประมาณนี้นะคะ ค่อยๆขยับก็ได้นะคะ มันจะค่อยๆแบบเข้าล็อกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทีนี้นะคะ เราก็จะมาจบงานนะคะ เราจะรอหอนะคะ ก็คือตรงโซ่ตรงนี้ เราจะไม่ เราจะไม่จิ้มตรงนี้นะคะ เราจะมาเกี่ยวข้างหลัง ข้างหลังเส้นหลังตรงนี้นะ เส้นนี้นะคะ ขออนุญาตเขี่ยให้ดู เส้นนี้นะคะ ที่อยู่ข้างหลัง โซ่ จิ้มเข้าไปนะคะ เกี่ยวไหมมา แล้วก็นำห่วงซ้ายลอดมาขวานะคะ เพื่อให้เขาเกิดเป็นลายนะ แล้วก็ถักโซ่ หนึ่ง สอง สาม ทีนี้ถักพอหนึ่งคอนะคะ จิ้มลงไปในหลักเดียวกับที่เราถักโซ่สามนะคะ แบบนี้ ต่อมาก็ถักพอหนึ่งคอนะคะ เหมือนเดิม เราจะไม่จิ้มตรงนี้นะ เราจะพลิกเข้ามาข้างหลัง เขาจะมีอีกเส้นหนึ่งนะคะ นี่จิ้มเส้นหลังตรงนี้นะ ก็ถัก พอหนึ่งคอสองครั้งค่ะ ลงในหลักเดียวกันไปนะคะ แบบนี้นะคะ แถวแรกอ่ะมีอยู่สิบหลักใช่ไหมคะ แถวที่สองอ่ะจะถักพอหนึ่งคอสองครั้ง ลงในหลักเดียวกันนะคะ ไปทั้งหมดสิบชุดใช่ไหม ก็จะได้ทั้งหมดยี่สิบหลักนะคะ ถักเส้นหลังทั้งหมดนะคะ อันนี้ ถ้าเพื่อนๆกลัวงงนะคะ คือจับเข้ามาตรงข้างหน้าเขาจะเป็นช่องแบบนี้นะคะ เป็นวงรีปึ๊บแบบนี้ เราจะไม่จิ้มนะ เราจะพลิกข้างหลังมาปึ๊บ เขาจะมีอีกหนึ่งเส้นอยู่ข้างหลัง นะคะ ให้เรา จิ้มเข้าไปในเส้นนี้ ใช้นิ้วประคองด้วยนะคะ จะได้จิ้มง่ายๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเราจะจิ้มไปเลยโดยที่ไม่ใช้นิ้วประคองเนี่ย มันจะจิ้มยากกว่าตอนที่เราจิ้มปกตินะ แต่ว่าถ้าเราถักปกติใช่ไหมคะ มันก็จะไม่ได้ลายแบบนี้นะ มันก็จะแบบเป็นลายธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เราก็จะเพิ่ม ถักลายพื้นฐาน แต่ว่าพอเรามีการเกี่ยวไหมในหลักที่มันต่างออกไปนะคะ มันก็จะทำให้เกิดลายที่ต่างออกไปนั่นเองนะ ใบนี้ก็ถักไม่ยากนะคะ ถักง่ายมากๆ แล้วก็ ตัวงานเองก็ถักค่อนข้างน้อยนะคะ งานก็จะมีลักษณะเป็นวงกลมอะนะคะ เนี่ยเขาเวลาเขาเป็นลายเนี่ยเขาจะมีแบบ มาหน้าโซ่แบบนี้เลย คือแบบ นูนขึ้นมาอย่างเงี้ยเป็นสองมิตินะคะ นูนขึ้นมา พอจะจบงานนะคะ เราก็จะ รอหอ ตรงเส้นหลังเหมือนเดิมค่ะ ตรงนี้นะคะ รอหอ เสร็จแล้วเนี่ยถักโซ่สาม เกี่ยวไว้นะคะ แล้วก็อันนี้ถักแค่หลักเดียวนะ ต่อมาค่ะ ถักพอหนึ่งคอสองครั้งนะคะ ลงในหลักเดียวกัน ต่อมาค่ะหลักถัดมา <coughs> ถักพอหนึ่งคอนะคะ เดี่ยวหนึ่งหลัก ก็ยังคงจิ้มเส้นหลังนะคะ ในแพทเทิร์นนี้นะคะ หนิง จะถักแบบจิ้มเส้นหลังทั้งหมดเลยนะคะ หลักต่อมาค่ะ ก็คือถักเดี่ยว นะคะ หนึ่งหลัก ต่อมาถักคู่ ในแถวนี้นะคะ จะได้ทั้งหมด สามสิบ หลักนะคะ แถวที่หนึ่ง สิบ แถวที่สอง ยี่สิบ แถวที่สามก็จะเป็น สามสิบ หลักค่ะ ถักเดี่ยวคู่เดี่ยวคู่สลับกันไปอย่างนี้นะ ตลอดทั้งงานเลยนะคะ เพื่อนๆถักแล้วนับด้วยนะคะ ให้เขาสลับกัน แล้วก็พอจบปุ๊บเนี่ยมันจะต้องได้ สามสิบ หลักนะคะ ถ้าขาดหรือเกินนี่ก็เช็คนะคะว่าถักตรงไหนผิด ถ้า ไม่แน่ใจก็รื้อทำใหม่ได้นะคะ ไหมผ้ายืดเนี่ยข้อดีก็คือว่าเราอะถักรื้อถักรื้อเนี่ยไหมจะไม่ค่อยเสียนะคะ อันนี้ลายมันซ้ำกันใช่ไหมคะหนิงอาจจะทำเร็วกว่าปกติสักนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ได้ สามสิบ หลักเราก็จบงานเหมือนเดิมค่ะ รอหอนะคะ งานที่ได้ก็จะมีลักษณะเป็นวงกลมแล้วก็มีรอยนูนๆขึ้นมาแบบนี้นะคะ แถวต่อมาค่ะ อันนี้เป็นแถวสุดท้ายที่หนิงจะเพิ่มหลักแล้วนะคะ ก็ขึ้นต้นด้วยโซ่สามเหมือนเดิม ขั้นลายเนาะ ทีนี้นะคะเราก็ หลักถัดมานะคะ ถัก พอหนึ่งคอนะคะ เดี่ยวหนึ่งหลัก ตามด้วยนะคะ พอหนึ่งคอ คู่นะคะ หรือพอหนึ่งคอสองครั้ง ลงในหลักเดียวกันนะคะ หนึ่งชุดเลย นี่นะคะ ก็คือเดี่ยวสอง หนึ่ง สอง แล้วก็ คู่หนึ่ง เดี่ยวสอง แล้วก็คู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวหนิงให้เพื่อนๆนะคะไปถัก เดี่ยวสองคู่หนึ่งเดี่ยวสองคู่หนึ่งสลับกันไปอย่างนี้ตลอดทั้งแถวนะคะ เขาจะได้ทั้งหมดสี่สิบหลักนะคะ พอใกล้จะจบแถวเรากลับมาพบกันแล้วก็ดูวิธีการขึ้นแถวต่อไปกันนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ครบสี่สิบหลักนะคะ เราก็จะ จบงานเหมือนเดิม ทุกๆครั้งนะคะที่เพื่อนๆจบงานนะคะ ก็ให้จบแบบนี้ทุกแถวเลยนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็โซ่สามหลักนะคะ ทุกแถวเลย แล้วก็ ต่อมานะคะ เราจะถักแบบหลักต่อหลักนะคะ ก็คือเราจะไม่เพิ่มหลักอะไรแล้ว ถัก เนี่ยค่ะ พอหนึ่งคอปกติเลยนะคะ ทุกๆแถวนะคะ ถักเอ่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ใช่ไหมคะ ถักไปอีกหกแถวให้ได้สิบแถวนะคะ แล้วเราค่อยกลับมาพบกันนะคะ เพราะว่ามันจะเริ่มเป็นแถวที่สิบเอ็ดเนี่ย เราจะแบ่งเป็นหูกระเป๋านั่นเองนะคะ นี่นะ เขาจะถักซ้ำกันแล้วนะ ให้เพื่อนๆไปถักกันนะ แล้วก็อันนี้นะคะ อย่าลืมนับด้วยนะคะว่าต้องครบนะ เพราะว่าเดี๋ยวตอนเวลาที่ต้องแบ่งหูกระเป๋าใช่ไหมคะ มันจะต้องให้พอดีหลักนะคะ อันนี้มันเป็น สี่สิบ หลักนะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือถักพอหนึ่งคอไป ครบเลยนะคะ งานก็จะเป็นขั้นๆแบบนี้นะ เอาละเดี๋ยวเราไปถักกันให้เรียบร้อยนะ แล้วก็ มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะก็มาถึงช่วงสุดท้ายนะคะ เราก็คือถักได้ทั้งหมดนะคะ สิบแถวนับจากอันแรกนะคะ มาถึงแถวนี้ เราก็จะเริ่มถักเป็นหูกระเป๋านะคะ เราก็จะรอหอ ลงในหลังโซ่นะคะ เหมือนเดิมปึ๊บ แบบนี้นะคะ แล้วก็ถักโซ่สามค่ะ ตามด้วยนะคะ ถักพอหนึ่งคอนะคะ ทั้งหมดนะ อีกเจ็ดหลักรวมกับโซ่สามเป็นแปดหลักนะคะ เกี่ยวหลังโซ่ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะคะ พอถักได้แปดหลักนะคะ เราก็จะถักโซ่นะคะ สิบหลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะคะ แล้วก็เว้นทั้งหมดสิบหลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มาถักพอหนึ่งคอนะคะ ลงในหลักที่สิบเอ็ด แบบนี้นะคะ ทีนี้นะคะ เราจะถักพอหนึ่งคอนะคะ ทั้งหมดสิบหลักนะคะ ก็นี่เป็นหลักที่หนึ่ง แล้วก็ถักไปอีกสิบนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะคะ ต่อมาค่ะ ก็ถักเหมือนเดิมนะคะ โซ่สิบหลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ แล้วก็เว้นสิบหลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ตรงนี้เขาก็จะเหลือสองหลักพอดีนะคะ ถักพอหนึ่งคอลงไป หนึ่ง สอง แล้วก็จบงานนะคะ ด้วยการ รอหอ ตรงโซ่นะคะ เกี่ยวไหมอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเพื่อนๆอยากจะให้สายเขาหนาขึ้นนะคะ สามารถที่จะถักรอหอวนไปอีกรอบหนึ่งก็ได้ แต่ว่า ปากมันจะยุบเข้ามาหมายถึงว่าปากมันจะหดเข้ามานะคะแต่ถ้าเราไม่อยากให้มันหดก็ถักคอทอก็ได้นะคะลงมาปุ๊บปุ๊บตรงนี้นะคะได้เลยทีนี้หนิง หนิงลองใช้ดูแล้วนะคะอันเนี้ยก็คือสายเนี้ยค่ะพอนะคะรับน้ำหนักพอนะ ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะ ตัดนะคะตัดไหมก่อน ดึงนะคะ เราจะเก็บงานนะคะใช้เข็มช่วย จิ้มเข้าไปข้างในนะคะ ให้มันมาอยู่ข้างในตัวงานอย่างนี้ ดึงมานะคะ หนิงก็จะล็อกด้วยการพันหัวเข็มสักครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เขาแบบไหมเขาหลุดหรือกระเดิดออกไปนะคะ อีกทีหนึ่ง แบบนี้นะคะแล้วก็ ปลายที่เหลือนะคะก็สามารถที่จะ สอดไปเป็นแนวนอนนะคะ ในหลักต่างๆได้ จนหมดปลายไหมไปเลยค่ะ นะคะแล้วก็ข้างในก็เหมือนกันค่ะเราก็จะพลิกขึ้นมา พลิกออกมานะคะ นี่ของหนิงมีทั้งไหมที่ต่อกับตัว ปลายนะคะที่เริ่มต้นงานไม่ได้เก็บ เก็บด้วยวิธีการเดียวกันนะคะ อันนี้ล็อกไปเลยทีหนึ่ง กันเขาเลื่อนนะคะแล้วก็ สอดเป็นแนวนอนนะคะพยายามสอดให้มันเป็นวงกลมนะคะตามตัวงานนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ดึงให้เขากระชับด้วยนะคะ แบบนี้นะคะ ก็เลือกใกล้ๆได้ จะให้เขาอยู่ใน ช่องเดียวกันก็ได้นะ หรือว่าจะแยกช่องก็ได้ เพราะหนิงกลัวว่าถ้าอยู่ด้วยกันมันจะหนาไปอะไรเงี้ยนะคะ เพราะว่าไหมมันเส้นใหญ่ จริงๆอ่ะถักทับได้นะคะ ตอนถักลืมนะคะ ก็เลยต้องมาเก็บทีหลังแบบนี้ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ถักเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับกระเป๋าใบนี้นะคะ ใบนี้ก็จะตั้งชื่อตามสถานที่ถักนะคะ ก็คือพระธาตุผาเงาที่เชียงแสนนั่นเองนะคะ เป็นกระเป๋าพระธาตุผาเงาค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ต่างๆนะคะ ซื้อได้ที่ NingSiri ดอท คอม สแลช ช็อป นะคะ ถ้าหาไม่เจอคอมเมนต์ใต้วิดีโอได้นะคะ หนิงจะนำลิงก์ของที่ร้านมาแปะให้เลยนะคะ เพื่อนๆที่ถักแล้วนะคะ ติดขัดตรงไหน เขียนคอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอหรือ ถ่ายภาพนะคะ ส่งไปที่ NingSiri Facebook Fanpage ได้เลยนะคะ NingSiri Crochet นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้นะคะ ถ้าหากว่าหนิงลงวิดีโอใหม่ๆ เพื่อนๆจะได้เห็นเลยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามกันถึงตอนนี้ค่ะ แล้วพบกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ ว่าหนิงจะมีอะไรมาฝากอีกนะคะ สวัสดีค่ะ